อันนี้คั่วแฮ้มไก่ใส่ใบจันมาบอด
เจ้า
อ้อ มาครับทุกคน มาซื้อกับข้าวผมละ
ครับ อ้าย สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ้าย สวัสดีครับแม่ค้า
สวัสดีเจ้า
เอาคั่วแฮ้มไก่
มีคั่วแฮ้มไก่นะเจ้า
อันนี้คั่วแฮ้มไก่ใส่ใบจันมาบอด
เจ้า
อ้อ
มีไก่นึ่งด้วยเจ้า
อันนี้เป๋นเกิ่งตั๋วก่ะ เจ้า เกิ่งตั๋วก่อปี้
เจ้า
อันนี้ขายกำเต้าใดเนี่ย
เกิ่งตั๋ว 60 บาทเจ้า
เกิ่งตั๋ว 60 บาท ดูเหรอ
ขายบ่แปงเจ้า
เครื่องมันตึงเถิงพริกเถิงแกงนะเนาะ นี่เนาะ
ร้านเดียวนะเนาะ อ้ายเนาะ
เออ มันตึงร้านเดียวนะ นี่นะครับทุกคน เตียวเข้ามาในกาดก้อมเนาะ มาเจอแม่ก๊านี่นะครับ
เจ้า ร้าน
กับข้าวนี่มันตึงเหมาะแต๊ๆ น่ะ ดูเหรอ
ไอ้แหนม
คั่วแฮ้มไก่เมือง
งดงามนะเนาะ
ไก่นี่เถิงพริกเถิงเคียงขนาดเลยนะ อันนี้จะเป๋นแหนมย่างเนาะ
ครับ
ชิ้นละ 15 บาทนะครับ ดูเหรอ
แปลกจากร้านอื่น เพราะว่าอันนี้
กับแกล้มยามแลงเนาะ
ย่างครับ
กับแกล้มยามแลงแต๊ๆ เนาะปี้เนาะ
ไม่เลย
นี่ น่ากินขนาดเลยนะครับทุกคน ใครใค่อยากนี่มาอุดหนุนก็ได้นะครับ นี่ครับ นี่คั่วแฮ้มไก่นะครับ อย่างเด็ด
สำหรับ